เมืองประจันตคามน้ำนี้นมนาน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 
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี สมทบสร้างอุโบสถณวัดแจ้งเมืองเก่าตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีวันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 ด้วยคณะผู้ใจบุญกลุ่มพลังบุญต่างๆชมรมคนดีสร้างบารมีธรรมกลุ่มกัลยาณมิตรคณะกรรมการวัดแจ้งไวยาวัจกรคณะศิษยานุศิษย์ในพระครูโอภาสปัญญาวัฒน์พระครูมงคลธรรมโสพลศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หลวงปู่ใหญ่วัดแจ้งรองเจ้าอาวาสวัดแจ้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีและกลุ่มผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีตามพระธรรมวินัยตลอดถึงนำจตุปัจจัยไปบูรณะซ่อมแซมอุโบสถใหม่พัฒนาเสนาสนะระบบน้ำประปาระบบไฟฟ้าและส่งเสริมการศึกษาสงฆ์แผนกสามัญศึกษาแผนกธรรมและแผนกบาลี
พระภักดีอุเทนนั้นท่านได้สร้างสรรค์ เมืองมา
กำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ประธานกรรมการประธานกิตติมศักดิ์คณะกรรมการวัดแจ้งไวยาวัจกรส่วนราชการชมรมกลุ่มพลังบุญกลุ่มกัลยาณมิตรกลุ่มคหบดีสายต่างๆและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมตั้งองค์กฐินผ้าป่าสามัคคีณศาลาการประเรียนวัดแจ้งพระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์เย็นฉลองกฐินวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์สามเณรเวลา 13 นาฬิกา 49 นาทีถวายกฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีกลางคืนชมฟรีลิเกดังคณะวัฒนาอนันต์
พี่ครับ พี่ครับผมนอนไม่หลับไม่รู้เป็นไง
จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีตามกำลังศรัทธาขออำนาจบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมทอดกฐินครั้งนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงโชคดีมีความสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทิน ท่านใดประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อคณะกรรมการวัดแจ้งได้ที่โทรศัพท์ 080 103 0929 080 609 5417 087 142 2595 และ 081 421 1152
เมืองประจันตคามน้ำนี้นมนาน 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 เมืองประจันตคามน้ำนี้นมนาน